สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะมูเอสเตทค่ะอาจารย์ลิน
ครับผม
ค่ะวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
รุ่งจะพาอาจารย์มาที่บ้านที่นี่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านเอสตีมค่ะ ซึ่งมี3ห้องนอน 3 ห้องน้ำบ้านหลังนี้นะคะจะไว้สำหรับเช่าค่ะ ซึ่งจะเหมาะมากเลยนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ค่ะ ใครที่ต้องการเช่าแถวนี้นะคะ หมู่บ้านเอสตีมขอแนะนำหลังนี้เลย ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ขนาด 71 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตรค่ะ และวันนี้เราสองคนนะคะก็จะมาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกมีคำถามค่ะอาจารย์ลินค่ะ เกี่ยวกับในเรื่อง 3 สิ่งที่เราไม่ควรจะตั้งไว้ในบ้านค่ะ
โอเคนะครับผมก็เตรียมมาเหมือนกันนะครับจริงๆไม่ใช่แค่3สิ่งนะครับที่ไม่ดี
ค่ะ
อยู่ในบ้านอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าไหมครับจะได้มองเห็นภาพจริงๆนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
แล้ว3สิ่งที่ว่าค่ะ อาจารย์ลินพอจะแนะนำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างคะ
ครับ ได้เลยครับสิ่งแรกประการแรกเลยนะครับนั่นก็คืออาวุธนั่นเองนะครับไม่ว่าท่านที่ชอบสะสมอาวุธแบบเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นธนูนะหรือปืนนะครับหรือว่ามีดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรที่จะเอามาประดับนะครับหรือว่าเอามาโชว์ไว้นะในห้องนั่งเล่นนะครับห้องอาหารและห้องนอน
เพราะอะไรคะอาจารย์ลินคะ
เพราะเนื่องจากว่านะครับฮวงจุ้ยบอกว่าถ้าบ้านใดมีสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับและโชว์ไว้ในห้องต่างๆนั้นเนี่ยนะอาจจะเกิดในเรื่องของการสูญเสียและเสียหายนะหรืออาจจะเกิดในสิ่งอัปมงคลได้แต่ในความเป็นจริงลองนึกภาพดีๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเรามานั่งคุยกับเพื่อนอยู่นะครับหรือว่าเรามานั่งทานข้าวกับแขกของเราอยู่แล้วอาจจะเกิดมี การเจรจาคุยกันนะครับหรืออาจจะทะเลาะกันหรือว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน
อ๋อ อ๋อ
นะครับเขาก็จะใช้อาวุธจะเอาอาวุธที่ไหนล่ะครับลุง
ก็ตรงที่เราโชว์
ถูกต้องครับผมนะก็อาจจะเอามาทำลายเราได้หรือเราเองนั่นแหละอาจจะมาทำลายเขาได้ก็จะเกิดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลหรือสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองเขาก็เลยว่าไม่ควรที่จะนะเอาพวกอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยเอามาไว้ในโซนที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับ
ค่ะ แล้วมีอันอื่นอีกไหมคะอันที่สองอันสอง
อันอื่นนะอันที่สองนะอันที่สองนั่นก็คือในเรื่องของ หัวสัตว์บางบ้านเนี่ยชอบ เราต้องบอกว่ารักธรรมชาติรักสัตว์เนาะก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เอา
อ๋อ
สัตว์นะครับเอาหัวสัตว์นะครับที่จริงๆเลยหรือว่าเป็น หัวสัตว์ที่ปลอมก็ได้นะครับ
ที่เคยเห็น ที่เคยเห็นก็จะเป็นพวกกวางอะไรอย่างเงี้ย
นั่นนะครับเขาก็จะมาประดับบ้านเนาะเอาประดับบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้หรือบ้านเก่าๆเนาะคนที่ชอบแบบอะไรแอนทริกอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะอืม
ก็จะเอามาวางประดับที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ
สิ่งที่ ฮวงจุ้ยบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าบ้านหลังใดเนี่ยเอา หัวสัตว์นะหรือซากสัตว์มาประดับเนี่ยนะครับบ้านหลังนั้นเนี่ยจะเกิดพลังงานที่ไม่ดีหรือพลังงานหยินนั่นเองบ้านเราเนี่ยเราเรียกว่าพลังงานหยาง นะครับ
อื
พลังงานหยางคือพลังงานแห่งความสว่างนั่นแหละความที่มีชีวิตชีวาพอเราสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ตายแล้วเอามาอยู่มันคือพลังงานหยินหรือคือพลังงานแห่งความตายเอามาอยู่นะพลังงานของความตายก็จะดูดดึงพลังงานของสิ่งที่มีชีวิตไปก็ดึงพลังงานของเราไปนั่นเองทำให้คนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเกิดวิตกจริตกังวล
ม ค่ะ
นะครับหรือไม่สบายใจที่เกิดขึ้นมานั่นเอง นะครับนั่นคือฮวงจุ้ยพูดว่าอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงอีกเช่นเดียวกันครับลุง
ค่ะ
เมื่อเราเอาซากสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยหรือหัวสัตว์ต่างๆเอามาประดับในบ้านเนี่ย
ค่ะ
ลุงนึกภาพนะสมมติว่าวันไหนสักวันหนึ่งเราเดินขึ้นมาเห็นทุกๆวันเนาะ มันก็มองเราตลอดเวลา
อ่าค่ะ
น้อยกังวลไหมว่าสักวันหนึ่งมันจะมีชีวิตมาหาเราหรือเปล่าใช่ป่ะนะครับนะ
จ้องอยู่ใช่ไหมคะจ้อง อ๋อ
หรือเด็กเนี่ยบางทีเนี่ยเด็กชอบสัตว์อ่ะพอมาเจออย่างเงี้ยเขาจะเกิดการกลัว นะครับหรืออนุมานเอาให้มันเห็นภาพในหนังภาพยนตร์แล้วกันหรือว่าความเป็นจริงแล้วกัน
อ๋อหมาย ค่ะ
ซึ่งวันนั้นไฟดับ <laughs> ไฟดับขึ้นมามีฟ้าผ่าฟ้าแลบที่เกิดขึ้นมาแล้วไฟมันส่องไปที่หัวสัตว์ต่างๆพวกนั้นหรือว่าซากสัตว์ต่างพวกนั้นเป็นไงครับหลอนไหม
เข้าใจค่ะ ปึ้งปังปึ้งปัง ก็กลัวค่ะกังวลหลอน
หลอนนะครับเด็กบางคนอาจจะกรี๊ดได้นะผู้ใหญ่บางคนที่ขวัญอ่อนก็อาจจะ
ตกใจ
ตกใจนะหัวใจวายได้เช่นเดียวกันดังนั้นเองแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะมีอยู่ในบ้านนั่นเองนะฮวงจุ้ยถึงบอกว่าพลังงานแห่งความตายไม่ควรที่มาอยู่กับพลังงานของความเป็น นะควรจะแยกกันออกอย่างชัดเจนนั่นเอง
อืม ค่ะแล้วสิ่งที่สามค่ะสิ่งที่สามสิ่งสุดท้าย
นะครับ สิ่งที่ 3 นะสิ่งที่ 3อันดับที่3เลยนะนั่นก็คือรูปภาพนะครับรูปภาพที่ เราบอกว่าเป็นรูปภาพที่มันไม่เป็นมงคลนะครับไม่เป็นมงคล
อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่นรูปภาพที่เป็นรูปภาพสัตว์ที่ตายแล้ว บางท่านก็ชอบนะหรือว่าเป็นรูปภาพที่
ที่เป็นหนังแล้วไปใส่ในกรอบอย่างนี้
ใช่ประมาณนั้นอันนั้นก็ด้วยหรือว่า
ใช่ไหมคะ อ๋อ
บางทีอยากจะให้ เราอยู่พุทธศาสนาอยากให้ปลงอ่ะแล้วเป็นภาพวาดเราไปแหวกท้องแล้วมีไส้อะไรพวกนั้นที่เกิดขึ้นมาไอ้สิ่งที่มันเป็นไม่เป็นมงคลนะครับแต่เราคิดว่ามันคือ
โอ้
ศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเข้าไปไว้ในบ้านเนี่ยนะอันนั้นคือสิ่งที่มันไม่ควรที่จะมีนะหรือว่าแม้กระทั่งว่าสัตว์ที่น่ากลัวต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอามาเป็นรูปเรามาไว้ในบ้านเนี่ยมันเช่นเดียวกันเลยครับทำให้จิตเรานะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันไม่เป็นมงคลเนาะเอามาไว้อยู่ในบ้านนะมันจะเป็นมงคลได้ยังไง นะครับนั่นก็คือพอเราเอามาไว้ที่
อืม
ห้องอาหารเราทานไปแล้วก็มองเขาไปอะนะมันก็ไม่น่ารับประทานถูกไหมครับหรือว่าแม้กระทั่งว่าเรามานั่งดูทีวีเรากำลังดูหนังโรแมนติกอยู่ นะครับหันไปอีกปุ๊บเป็นภาพอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่โอเคนึกว่าเป็นภาพวาดที่มันเหมือนกับภาพหลอนนะครับที่มันสามารถจินตนาการไปได้หลายๆอย่างนะครับมันก็ไม่เหมาะกับการที่อยู่ในบ้านนั่นเองนะนั่นคือ3สิ่ง
อืม โอเคแต่ว่ามีอีกหนึ่งอันที่รุ่งได้ยินมานะคะ
ครับผม
แต่ว่าอยากจะลองถามอาจารย์ลินว่า รูปภาพที่เป็นรูปเปลือยล่ะคะ
โอเค
บางคนเขาชอบเป็นมันเหมือนเป็นแบบ
เป็นศิลปะใช่ไหมครับเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันครับเขาบอกว่า
ศิลปะอย่างหนึ่งค่ะ
บ้านหลังใดมี เราไม่ได้บอกว่า ไม่ให้มีเลยแต่ว่ามันเหมาะกับบ้านหลังไหนดีกว่า
อ่า
ถ้าสมมติบ้านหลังนั้นเนี่ย มีเป็นครอบครัวละมีสามีภรรยามีลูกแล้วหรือว่ามีสามีภรรยาแล้วยังไม่มีลูกก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และเอารูป โป๊เปลือยจะเป็นรูปจริงหรือเป็นรูปวาดเป็นรูปศิลปะภาพเหมือนก็ได้เนี่ยนะครับเอามาไว้เนี่ยถ้าเอามาไว้ในห้องนะครับในห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยนะครับบันไดเวลาเราตอนเดินขึ้นไปปุ๊บก็จะเห็นตรงติดไว้ตรงผนังทางขึ้นบันไดพอดีนะหรือแม้กระทั่งในห้องนอน นะครับ
จะเป็นยังไงคะ
ถ้าหันไปข้างๆปุ๊บภรรยาของเรานะหรือสามีของเรานะครับ transform ไปละ transform ก็คือไม่ได้ดูแลตัวเองอะนะครับไม่ได้ดูแลตัวเองนะครับว่าอายุมากขึ้นแต่จริงๆเรามันต้องดูแลตัวเองเนาะ
อ๋อ แตกต่างไปจากเดิมด้วยอายุ
นะ แตกต่างไปจากเดิมด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเขา
อืม
มีความเปรียบเทียบอะเขาอยากได้คนที่เหมือนในรูปอะ
อ๋อ
ฉันอยากได้แบบคนเหมือนในรูป
เพราะเราเห็นอยู่ทุกวัน
ใช่กรณีมันมีกรณีเคสที่เกิดขึ้นในของลูกค้าผมเช่นเดียวกันนะผมเข้าไปเลยผมก็บอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ย ขอโทษทีคือมีไม่เข้าใจกันในครอบครัวใช่ไหมนะหรือว่าสามี มีคนอื่นใช่ไหมนะเขาก็ตอบว่าใช่เลย เพราะมันเหมือนการถูกสะกดจิตเหมือนการที่มองเห็นภาพนั้นตลอดเวลาแล้วเขาต้องการในสิ่งนั้น นะครับมันก็เลยเกิดการที่ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า คนใดคนหนึ่งเกิดการเปลี่ยนใจนั่นเองเพราะว่ามันเห็นตลอดไงลูกนอนก็มองเห็นใช่ไหมครับ
ใช่เดิน
เดินบันไดขึ้นไปก็มองเห็นทุกวันใช่ไหม
นั่งดูทีวี
นั่งดูทีวีก็เห็นทุกวันแล้วเราก็อยากได้ในสิ่งนั้นไงเพราะมันเกิดการเปรียบเทียบคนเราโดยปกติยังไงก็แล้วแต่ชอบความสวยความงามความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นมานั่นเอง
โอเคและ
ดังนั้นไม่ควรที่จะมี
อ่า โอเคแล้วถ้าชอบจริงๆรูปแบบนี้จะเหมาะกับบ้านแบบไหนคะ
โอ้นี่เยี่ยมมากเลยครับเป็นคำถามที่สุดยอดมากครับเยี่ยมมากๆถ้าเป็นรูปภาพอย่างเงี้ยเหมาะกับบ้านหลังไหนครอบครัวยังไงนะผมอยากจะบอกว่า เหมาะกับห้องนอนนะครับหรือว่าเหมาะกับคนที่ยังไม่มีครอบครัวหรือยังไม่มีแฟนและต้องการหาแฟน
คนโสด
คนโสดถูกไหมครับ สังเกตไหมเด็กวัยรุ่นห้องเด็กวัยรุ่นก็จะมีรูปศิลปินอยู่ใช่ไหมครับศิลปินที่เขาชื่นชอบอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมองเห็นศิลปินนั้นเป็นไอดอลของเขา แล้วเขาก็จะไปหาแฟนเขาก็หน้าตาคล้ายๆอย่างนั้นหรือว่าลักษณะบุคลิกคล้ายๆอย่างนั้นนั่นเหมือนกันเหมือนกันลักษณะเหมือนกันครับคนที่ยังไม่มีแฟนและอยากมีแฟน
อ๋อ
นะ
อืม
ก็ควรที่จะมีรูปภาพคนที่เป็นไอดอลของเรา
ค่ะ
ติดอยู่หรือเป็นศิลปะเป็นอะไรยังไงก็ได้ครับนะครับจิตของเรามันจะได้ไปแสวงหาและไปหาในสิ่งนั้น
ค่ะ
รวมไปถึงครับลุงอีกอันหนึ่งพอลุงถามเรื่องนี้มาผมนึกออกได้อันหนึ่ง
ค่ะ
มีหลายๆครอบครัวนะแต่งงานกันแล้วเนี่ยยังไม่มีลูก แล้วอยากได้ลูก นึกออกไหมครับ
ค่ะ
แต่ไม่มีเวลา พอไม่มีเวลามันก็ไม่มีกิจกรรม ถูกไหมครับพอไม่มีกิจกรรมปุ๊บก็แล้วจะเอาลูกมาได้ยังไง
เอา
เนื่องจากว่า
รูปเด็กเหรอรูปลูก
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างแรงบันดาลใจเราต้องสร้างเป้าหมายนั่นคือเราก็ไปหารูปครับรูปของเด็กๆที่น่ารักที่เราชอบเอามาไว้ในบ้านเราสำหรับคนที่ยังไม่มีลูกนะครับก็มาไว้ในบ้านเอาไว้ในห้องนอน
อ๋อ
เพราะว่าอะไรครับมันก็เหมือนการสะกดจิตเนาะ เห็นภาพตรงนั้นแล้วก็โอ้อยากได้เด็กอยากได้เด็กโอ้อยากมีลูกอยากมีเด็กอยากที่เกิดขึ้นมาเดี๋ยวสามีภรรยาเขาจะหาวิธีการนะหาเวลานี่ใช้ร่วมกันที่จะได้ลูกนั่นเองอันนี้คือเคล็ดลับอันหนึ่งเลยซึ่งฮวงจุ้ยใช้รูปแบบตรงนี้
อ๋อ
เยอะมากๆนะไม่ว่าเป็นรูปปูนปั้นนะที่เราเรียกว่ากังไสอะไรก็แล้วแต่จะมีรูปเด็กที่เกิดขึ้นมาอยู่
อืม งั้นต้องเอาเคล็ดลับนี้ไปบอกเพื่อนแล้วค่ะเพราะว่าหลายคนเขาอยากมีลูก
นะครับ ครับผม ใช่ครับนะแต่ถ้าเกิดสมมติคนเดียวอยากมีอ่ะ
อืม ก็ไม่ได้
มันยากต้องทั้งคู่อยากมีดังนั้นเราต้องหาแรงบันดาลใจ
<laughs> ต้องทั้งคู่นะคะ โอเค
<laughs> นะครับผม
ค่ะ
นะนั่นคือทั้งหมดนะประมาณ จริงๆมันมีอยู่หลายๆเรื่องนะแต่ว่าวันนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้เรื่องประมาณพวกนี้แล้วกันเผื่อที่ว่าผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยได้เอาไปใช้แล้วก็ไปดูว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นแบบไหนและเราจะทำยังไงให้ดีไอ้สิ่งไหนไม่ดีออกไปสิ่งไหนที่ดีเราก็ควรที่เอามาเก็บไว้นั่นเอง
ใช่
นะครับ
ค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยาก ได้ความรู้ดีๆแบบนี้อีกนะคะอย่าลืมติดตามของเรานะคะช่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยและถ้าหากคุณมีข้อความหรือข้อคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์มาตรงด้านล่างนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะรุ่งกับอาจารย์ลินต้องขอลาไปก่อนพบกันในวิดีโอหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ